น่าจะต้องไปรับอาหารกันให้แล้วก่อนแล้วค่อยมาเจอกัน
วันนี้ของเรายังต้องมานั่งกดนั่งคอยกด
อ๋อแต่ว่ามันเด้งออกเงี้ยเหรอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ผมต้องมานั่งเซตใหม่
อ๋อมีลูกสองคนเหรอ สาม อ๋อสอง
รอถ่ายรูปหรือเปล่า ถ่ายรอถ่าย
โอเคครับผมครับ
มันน่าจะต้องให้เขาไปรับอาหารกันให้แล้วก่อนหรือเปล่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มันจะต้องให้เขาไปรับอาหารก่อนหรือเปล่า
ให้เขารับอาหารแล้วก็ทานข้าว
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเพราะเขากำลังจัดกรุ๊ปในการไปรับอาหารอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ ฮัลโหลครับพ่อ ฮัลโหลพ่ออยู่ไหนครับครับ
อยู่กุฏิหลวงพ่อ
ครับพ่อเดี๋ยวเดินตามเข้าไปครับ หลวงพ่อเหรอครับ ขอรู้สึกหลวงพ่อเอาเดี๋ยวเข้าไปครับพ่อแป๊บนึง ครับครับ เพราะตอนนี้ทยอยลงน่าจะใกล้หมดแล้วครับ เพราะเวลาขึ้นเสร็จก็จะได้ออกง่ายครับ
เมื่อเช้าผ่ามาผ่าตรงที่ มีช้างกันนะ
ไม่ได้ผ่านผมก็วิ่งคนละเส้น ผมวิ่งมาเส้นนี้
เจอช้างเหรอ
ผมไม่เจอผมไม่รู้ว่าเส้นช้างมันเส้นไหน
อาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เส้นช้างส่วนมากมันจะเป็นเส้นมาจากปาจีน
อ๋อ
ผมไม่เคยเจอช้าง
ที่ช้างเยอะ
แต่กลัวไง
ที่ช้างเยอะครับ อันนั้นมันผ่านเขาใหญ่ ผ่านเขาใหญ่มา
เราไม่ผ่านเขาใหญ่เหรอ
เราไม่ผ่านเรามาทางนี้
อ๋อ
อันนี้จะเป็นทางที่ไปทางปาจีนครับ
อ๋อนั่นจะเป็นจุดเจอช้าง
ครับที่มันออก บางคนน่าจะมาจากต่างจังหวัดแล้วก็มารวมใช่ไหม
ใช่ใช่
มาใกล้อย่างนี้แค่
บางคนก็มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มารวมที่กรุงเทพ แล้วก็นั่งรถมากับเขา มันเป็นจังหวัดทางแถบนู้นที่ไม่ได้ผ่านทางเนี้ย
ครับ อาจารย์จำได้ทุกคน
จำหน้าได้ถ้าเป็นพวกแอดมินจำได้ทุกคนแต่ถ้าเป็นคนอื่นนะจะจำได้แบบถ้าเห็นนะถ้าเคยเห็นจะจำได้ เณรวิ่งมาแล้วนะ
ใช่ใช่ไหมวะ บอกว่าใช่ไหมวะ
มันไปชวนเณรมา
ตามไม่จากกรุงเทพ
อ๋อสาธุ เอาไปบางคนไม่ได้เหรออ๋อ
ไปที่บ้านก็ไปวันก่อนแต่ว่าไม่ได้ น้ำอาจารย์
อ่า
เพราะว่าคนเยอะ
ใช่ใช่
ยืนคุยกับพ่อมันออก
อ๋อ
มาแล้วรู้ว่ามานี่ก็เลยแวะมานี่
อ๋อ
พี่ชายก็ทำรีสอร์ทอยู่ตรงหนองน้ำแดง ก่อนเข้ามาเขาใหญ่
อืม
ก็เลยแวะหาเขาเอาจารย์ซื้อจานน้ำพริก ซื้อพริกจานให้แก
อาจารย์
แล้วก็
โอ้ยอย่าว่าเณร
ได้ไม่ได้
ส่งไปเวียดนามชุด
เห่าเห่ายังไง
แต่ไปอเมริกาไม่ได้อาจารย์
อ่า
ลูกสาวอยู่อเมริกาอยากกิน
งูเห่าเห่ายังไงครับ
มาถ่ายรูปอ่ะเอากล้องมาหรือเปล่าครับ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอาโทรศัพท์มาก่อนครับ
มีกล้องไหม โอ้วิ่งไปวิ่งมา เหนื่อยแย่แล้ว นี่บวชนานหรือยังครับ
บวชนานแล้วครับ
อย่าไหว้ไม่ต้องไหว้
บวชกี่ปีแล้วครับ
ไม่ต้องไหว้ครับ
บวชเดือนกว่าๆแล้วครับ
โอ้อยู่จนเปิดเทอมเหรอครับ
อยู่อีกไม่นานครับจะสึกแล้วใกล้สึก
อ๋อ อ๋อมีเณรอยู่เยอะไหมครับตอนนี้
เยอะครับ
เยอะครับ
ประมาณสักกี่รูป
10 กว่าลูกครับ
10 กว่ารูปครับ
อ๋ออยู่ดีอยู่ใช่ไหมครับมาบวชอีกไหมครับปีหน้า โอ้มาทุกปีใช่ไหมครับ
มาทุกปีครับผม
โอ้ดีจังเลยอนุโมทนากับเณรด้วยครับหลวงพ่อใจดีไหมครับ
ใจดีมากครับ
หลวงพ่อใจดีเนาะ นั่งสมาธิ
ใช่ครับ
ทุกวันไหมครับเณร
นั่งทุกวันครับ
ปกติแล้ว
แล้วนี่มาไม่บวชกับเขาล่ะ
บวชครับเดี๋ยวบวช
บวชวันนี้ครับ
อ๋อบวชวันนี้แล้วโอ้
วันนี้ครับ
มาอยู่เป็นพระขาวนานหรือยัง
อ๋อมา3 วันแล้วครับ
อ๋อแล้วก็จะบวชแล้ววันนี้บวชกี่คน
ใช่ครับมาช่วยเขาทำงานก่อนแล้วก็มาบวชเลยครับ
อ๋อบวชกี่คนวันนี้
3ครับ
นี่ครับอาจารย์เนเต็มเลยครับอาจารย์
อ๋อ
FC อาจารย์เบียร์
งูเขียวสีอะไร
ลองรถ
นี่คนไหนถามงูเขียวสีอะไร
ผมครับผมเคยถามในไลฟ์อะตอนนั้นอะตอน
นี่ งูเห่าเห่ายังไง
นี่
อ๋อตอนยังไม่ได้เป็นเณร
ใช่
อ๋อ
นี่เหรอคนที่ตั้งถามคำถาม
ก่อนบวชเป็นเณร งูเขียวสีอะไรก่อนบวชเป็นเณร
อาจารย์เบียร์
แล้วจะไปไหนกันครับ
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวจะไปไหนกันต่อครับ
ไปหลวงพ่อฉันเสร็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวไปไหนนะครับ
เดี๋ยวรอครับ เขาจัดอาหารก้นบาตรไว้ให้อาจารย์ครับ
อ๋อ
หลวงพ่อบอกว่าให้เอาลงมา
เอาแล้วเนรฉันเสร็จแล้ว
ฉันแล้วครับฉันตั้งแต่ 9 โมง
ครับ ฉันมื้อเดียวครับ
โอ
เดียวค้รับ
เณรฉันมื้อเดียวนะ สามเณรพวกมึงอายกันบ้างนะเนี่ยนะ เณรยังฉันมื้อเดียวเลยนะเด็กแค่นี้นะ พวกมึงหัดอับอายขายขี้หน้าบ้างนะ ตีหนึ่งตีสองยังลุกขึ้นมาแดกไม่เลิกเนี่ย
ผมเพิ่งได้ยินเสียงนี้จากในไลฟ์แบบจำได้ ตื่นครับตื่น สวดมนต์ก็ตี 3
โอ้
ครับ สวดมนต์ตีสาม
นี่ตื่นทำนี่ตื่นสาย
นั่งสมาธิไม่หลับครับ
อันนี้นั่งหลับเนี่ยนั่งหลับ
โอ้สุดยอด
วันนี้ช้าหน่อยครับ
วันนี้ช้า
วันนี้ช้าหน่อยครับเพราะว่า
นะครับ โอ้ทั้งพระอาจารย์นะครับ
ไปตั้งสี่ ตี 4อะครับ
ตี
เขาทำตี 3ครับผมตื่นมา25อีก5 นาทีจะสวดมนต์โอ้โห
หมายถึงตื่นสาย
ผมตื่นสายแบบรีบกระโดดลงไปอ่ะผมรีบกระโดดลงไปปลุก
อ๋อ
แน่ใจ
เพื่อนแต่ไม่ยอมลุกกันอ่ะ
เนอยู่ที่ไหนกันพักอยู่ตรงไหน
ปัก
นี่ครับหลังศาลานี่ครับ
หลังศาลา
เอาตรงนี้เหรอ
นี่ครับ
อ๋อข้างหลังนี้อ๋อศาลานี้เลยอ๋อ
มัน อยู่กุฏินู่นครับหน้าเมนครับ
อ๋อแล้วแต่อยู่ตรงไหนไม่ได้อยู่ที่เดียวกัน
ไม่ได้อยู่
ครับ
อันนี้เห็นเหมือนเอาแบตเตอเลื่อนโกนแต่ใช้มีดโกนหนวดโกนเอาเลยครับ
อ๋ออันนี้เขาบวชมานานแล้วไง
ตอนนั้นเลือดออกขาเลยครับตอน
เฮ้ย
ครั้งแรก
เหรอ
ไม่ใช่เลือดจะไม่ออกเคยไม่เคยปวด
ไม่ตอนที่เราไปโกนที่วัดอื่นไง
ผมยังจำเสียงที่ด่าคนได้อยู่เลยอ่ะตอนในไลฟ์แบบ
อดัม
การนี่ถามงูเขียวสีไรครับถามงูเขียวสี
ดำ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 เลย งูเขียวสีอะไร
อ๋อ
ไร
ถามตอนเป็นฆราวาสหรือตอนเป็นเณรครับ
ตอนเป็นฆราวาสครับ
ตอนเป็นอ๋อตอนเป็นฆราวาสนะ
ไหนถามไปดิ
ปกติอยู่ที่ไหนกันครับบ้าน
อยู่กรุงเทพครับถาม
งูเขียวสีอะไร
อยู่กรุงเทพกันหมดเลยหรือเปล่า
ไม่หมดครับ
ตอนนี้อยู่ชลบุรีอ๋อ
เนี่ยถามสดๆเลยเนี่ย
เอ้ยนะ
จารย์
<laughs>
ขอเสียงที่ด่างูเขียวหน่อย
ไม่ได้สิด่าเณรเดี๋ยวก็ชิบหายพอดี
ไม่ ได้ด่าเนี่ยขอเสียงแบบตอนพูดในไลฟ์อ่ะ ขอ
ไม่ได้มันไม่ดีไม่ดีเดี๋ยวมันไม่สุภาพเรียบร้อย
อาจารย์ครับมีรองเท้าให้ใส่ทำไมไม่ใส่ครับ
ก็เณรไม่ใส่รองเท้าอ่ะอาจารย์ใส่รองเท้าไม่ได้ดิ
ถาม ด่าคนนี้ให้หน่อยครับงูเห่าเห่าไงเขาถาม
งูเห่าเห่ายังไง
อ๋อ
เคยฟังอยู่เปล่าเห่าเห่ายังไง
มันเห่าไม่ได้ครับมันแค่
ไม่ใช่เคยฟังที่อาจารย์ตอบไหม
ไม่ครับ
โอ้ต้องไปหาดู
ตอ
แต่
คลิปแล้ว
บให้เขาฟังหน่อยครับผม
ไหนลองตอบให้อาจารย์ฟังหน่อย
ผมรู้แล้วงูเห่าเห่าไง
เอายังไง
ถามแม่สิ
แปลว่าเห่าของหมาไง
อ๋อ
ไม่ใช่
ใครบอกว่าไม่นั่งหลับกัน
แล้วเดี๋ยวนี้ไปไหนกันต่อ
รอ
แล้วเดี๋ยวรอเณรรอขึ้นศาลาเปล่า
ไม่เดี๋ยวไปต้อง
เดี๋ยวไปใส่จีวรแล้วก็เข้าศาลางูเขียวสีอาจารย์ครับ
เดี๋ยวต้องไปกุฏหลวงพ่อครับอาจารย์ ต้องไปกุฏ
อ๋อ
อาจารย์ครับงูเขียวสีอะไร สีฟ้านี่
<laughs> เล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวจะต้องไปศาลาตอนไหนครับ
ไม่รู้ครับเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวเขาจะเรียกเหรอ
ถ้าหลวงพ่อไปตอนไหนก็ไปตอนนั้น
เดี๋ยวไปเลย
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะ
หลวงพ่อบอกให้มาเอาจีวรไปได้แล้ว
อ๋อตีระฆัง
ไม่มี
นี่แล้วทำนั่นน่ะ
ทำไม
ไปได้แล้ว
ไม่อยู่ศาลา
มีเสียงไม้อย่างเดียว
เนไปเตรียมตัวเนไปเตรียมตัวสาธุครับสาธุเดี๋ยวไม่ทันหลวงพ่อ
พระอาจารย์ครับไอ้ไม่
<laughs>
ครับเดี๋ยวผมไปกุฏิหลวงพ่อทุกวันอยู่แล้วผมไปทุกวัน
อาจารย์ครับ พระอาจารย์เบียร์ครับ
อ๋อ
ไม่พระอาจารย์เบียร์
พระอาจารย์ด้วยพระอาจารย์นะ
อาจารย์เบียร์ครับแล้วจะไปเทศฟังไหมครับไปเทศให้ฟังไหมครับ
เทศให้ฟังหน่อยครับเทศให้ฟังหน่อยครับ
ผมอยากฟังอะครับ
นี่เดี๋ยวรอฟังเทศหลวงพ่อนี่ไง
แต่ผมอยาก
ปกติหลวงพ่อเทศช่วยให้พวกเณรฟังอยู่ไหม
ฟัง
หลวงพ่อเทศเองหรือว่าให้พระมหาเทศ
ฟังครับ
เมื่อวานเล่นสงกรานต์อย่างดีอะครับหลวงพ่อเอาน้ำแข็งใส่น้ำใส่น้ำแข็งแล้วเอามาสาดใส่เณร
อ้าวเมื่อวานเล่นเหรอ
ไม่เมื่อวานหมายถึงหลวงพ่อเอามาไอ้นี่สาดใส่เณรอะ
ไอโฟน16
ครบทุกคนไหม มาถ่ายรูป
ได้
มาข้างนี้ด้วยเนมาข้างนี้ด้วย
ผมนับถือศีลเข้า
เราดีผู้หญิงอยู่เยอะเก้า
อาจารย์เบียร์เลยครับ
ศีลแปดใช่ไหมตอนนี้โอ้เยี่ยมเลย
ใช่ครับ
อันนี้นะศีล10
เล็กอยู่หน้าเล็กอยู่หน้าเล็ก
นี่มาข้างนี้ด้วยมาข้างนี้
เล็กอยู่หน้าเล็กเล็กเล็ก
มาข้างนี้ โอเค นี่มาข้างนี้ก็ได้ข้างนี้ยังได้อยู่นั่นแหละ
มาดู
เดี๋ยวเอาไปลงเพจ Facebook เณรติดตามด้วยนะ เพจคนตื่นธรรมเดี๋ยวเอารูปไปลง
ถ้าผมไม่ติดเป็นไรไหมครับ
ตื่นทำ
เพจคนตื่นธรรมฮะ
ถ้าผมไม่ติดเป็นไรไหมครับ
ผมสึกแล้วเดี๋ยวผมไปถามว่า
ผมไม่ติดเลย
งู
ดูเขาไลฟ์อยู่นั่นน่ะ
ไม่อยากเห็นอ่ะ
นั่นน่ะเขายืนอยู่นั่นน่ะลองไปดูว่าเขาดูยังไงน่ะ
นั่งหลับเขาบอกว่าไม่นั่งหลับไม่หลับกับผีดิ หลับ
<laughs> เนนก็หลับใช่ไหมอ๋อเนนไม่หลับ
มันจะมีน้อยอันนี้ไม่หลับใช่ไหมนั่งไม่หลับใช่ไหม นั่งไม่หลับใช่ไหม
จะหลับอยู่แล้วแต่ไม่หลับ
อ๋อจะหลับแต่ไม่หลับจะหลับแต่กลับมาได้นะ
คนอื่นบอกว่าผมไม่หลับครับไม่หลับกับผีดิ
ในไลฟ์ผมเห็น
เด็กตื่นทำ
มี
เด็กตื่นทำ
คนเขียนพิมพ์เขาบอกว่าอาจารย์เบียร์คือเด็กตื่นทำครับ
ถามอาจารย์ด้วย ถามแบบ ควรเท้าหน่อย
เนี่ยว่าหมายถึงพวกเนนเนี่ย
ด่าในกล้องหน่อยด่าในกล้องหน่อยครับ
ตื่นทำจริงไหมล่ะ
ตื่นทำจริงครับ
นี่ไงตื่นทำจริงไง
แต่บางคนตื่นสายนะ
<laughs> เมื่อเช้าตื่นสายใช่ไหม
4:45เกือบตาย
ใครบอกว่าไม่นั่งหลับ
เฮ้ยของผม
ถ้าตื่นสายทำยังไงเขาจะทำอะไรลงมีบทลงโทษไหม
ไม่
โดนไปเหลี่ยง
ถ้าเข้าสวนมนต์ไม่ทันจะโดนใบเหลืองถ้าใบแดงแอบจะตายได้เลย
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ทำอะไรโดนอะไร
ทำไมอ่ะโดนตี
ไม่รู้ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่รู้ยังไม่
อ๋อยังไม่รู้ยังไม่เคยโดนใช่ไหม
ยังไม่มีใครเคยโดนนะ
มีใครเคยโดน
อ๋อยังไม่โดนใบแดง
ยังไม่มีใครเคยแต่โดนสองใบถ้าสามใบคือใบแดงแต่สองใบมีสองใบสองคนครับ
เดี๋ยว
อ๋อเนนได้ว่าสักใบยัง
ผมได้ใบหนึ่ง
อ๋อได้
ผมก็ได้ใบหนึ่ง
ผมใบหนึ่งแล้วไม่มีอีกเลยอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ดี
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่รู้จักปรับปรุงตัวเองดีมากเลย
รู้ไหมเนี่ย แต่ผมจัดเก้าอี้ไว้ให้จานหมดเลยนะที่เหลือมันไปนอนกันหมดเลย
อ๋อเนนเป็นคนจัดเหรอ
ใช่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 
ผมจัดคนเดียวที่เหลือมันไปนอนกันหมดเลย
โอ้
แล้วผมก็เช็ดครับ
สาธุ โอ
เมื่อคืน้อ่ะผมจะช่วยจัดเหมือนกันแต่ผมไปนอนก่อน เอ้ยหมาตื่นทำหมาตื่นทำ
โอ้
เนนตื่น
แม่ตื่นหมา
เนนตื่นหมา
เห็นตื่นหมา
เป็นไงโดนหมาชนแล้วเป็นไงบ้าง
หมายังถีบอ่ะ
ไม่กัดแล้ว เล่นไว้มันจะเล่นกับเราถ้าเกิดเราเล่นไป
หมาตื่นทำ
ทำไมไม่ใส่กางเกงใน
จานเบียร์ไม่อ่านคอมเมนต์เลยเหรอครับด่าในกล้องให้ผมฟังหน่อยผมอยาก
ทำไมไม่ใส่กางเกงใน
ตอนนี้ไม่ได้อ่านเลยเพราะเดี๋ยวจะต้องเข้าศาลาแล้วก็เลยยังไม่ได้อ่าน
เอาจานหมาจานเหรอ
หมาจานเหรอ ใช่เหรอหมาจานเหรอ
จานครับทำไมหมาน่ารักจังครับ
ไปเล่นกับเขาสิ
แพงไหมครับ
โห วิ่งไม่ทัน
แพงไหมครับ
หมาจานใส่ท้องด้วย
เมื่อไหร่เจ้าของก็คนไทยอยู่
เพราะว่า
แต่อาจารย์น่ารักกว่าหมาครับ
ผมดีคือ พวกผมก็จะได้ทานข้าวด้วยเดี๋ยวทานข้าวเสร็จตรงนั้นอาจารย์คุยเสร็จก็จะมาถ่ายรูปต่อ เพราะว่าอาหารพวกผมจัดอยู่ตรงนั้น
อาจารย์ครับไม่สี่ตัวนี้ก็เกือบหมื่นเลยใช่ไหมครับ
ใช่นี่ไง หลายหมื่นบาทโทรศัพท์ด้วย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
แพงมากเลยนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปหาหลวงพ่อ
เขาไปหาหลวงพ่อกันหาใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะหลวงพ่อ
หลวงพ่อลงมาประมาณเที่ยงคืนครับ
เนี่ยเขาเรียกแล้วให้ไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อเรียกเนนแล้วหรือเปล่าไปเจอเนนไปเจอกับเนนด้วยหรือเปล่า
ชุดขาวไปได้ไหม
ทำที่ไหนได้ก็ไปได้
ไปนั่งพักกันที่ศาลาก็ได้นะสาธุจ้ะ เดี๋ยวอาจารย์เดินมา
ถ่ายรูปร่วมกับอาจารย์หน่อยได้ไหมคะ
เดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวรอถ่ายตรงนู้นครับเดี๋ยวรอถ่ายตรงนู้น
เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้น
เดี๋ยวไปนั่งรอกันตรงศาลาตรงนู้นนะ ทุกคนนะ
ผมยังบอกเลยอ่ะคนที่ไปถามที่กวนตีนอ่ะผมยังบอกเลยว่ากวนตีนอาจารย์อ่ะ
เรียนอยู่ลูกครึ่งประเทศอะไรครับ
โอ้ลูกครึ่งฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสไหน บองชู
พี่น้องกันไหม
บองชู
บางเนียงยองฝรั่งไม่ใช่นั่นก็เขมร
ฮะ บองชู ขัวซอง
หมดต้องกัน
ขัวซอง
ไม่มีเน้น
มองโกเลีย
Bonjour, comment allez-vous? Oui.
เดี๋ยวรออาจารย์ด้านนู้นเลยก็ได้นะครับ
หมาตื่นทำอยากให้หมาตื่นทำเดินตามมาด้วยอ่ะ
หมาตื่น
ได้ครับได้ครับ
เนนตื่นมา หมาลูกเนนกระเจิงเลยเมื่อกี้
โหอาจารย์ เมื่อกี้ผมเดินไปดูพี่ปาเขาจัดมา เขาจัดเก้าอี้แบบกางเต็นท์ไว้ประมาณนี้เนี่ย
พี่ปาเขาจัดอาหารไว้ครับ
อืม
เดินอย่าง
เขาจัดให้นั่งเก้าอี้โห
อืม
แบบไอ้นี่มาก
ก้นบาทหลวงพ่อ
เนี่ยเนนเป็นคนจัดกับเนนบอก
สวย
ผมเอาก้นบาทหลวงพ่อลงมาหลวงพ่อ
โหแล้วเขาจัดแบบเหลือ
กระโถนฟาดบ่า
กับข้าวเหลือครับอาจารย์
กระโถนฟาดบ่า
เคยเจอกระโถนหลวงพ่อไหม
ฮะไม่เคย
หลวงพ่อก็มีกระโถนเหมือนกันนะ
ใช่เอาปลา กระโถนมังกร
กระโถนมังกร
ชอบตอนอาจารย์บอกจะเอาถุนพาดหัว
เอากระโถนฟาดปาก
ทำไมชอบตอนนั้น
ปากแตกเอากระโถนฟาดปากแตก
มีหลายที่ใช่ไหม
พอผมเห็นว่าอาจารย์เบียร์มา20 เมษายนโอ้โห บันเทิง
<laughs>
หมาตื่นทำหมาตื่นทำหัวจริงชวนเนล้มอ่ะ
ทำลมล้มอ่ะทำลมล้ม
ทำลมอ่ะหมาตื่นทำตื่นทำจัด ปลา เนี่ย
นี่ก็มาราธอน เป่าโทรศัพท์ไม่ให้มันร้อนใช่ไหมครับ
กลับกี่โมงเหรอครับ
ใช่จ้ะมันโทรศัพท์ไอโฟนมันร้อนง่าย
อาจารย์เบียร์กลับกี่โมงเหรอ
กลับประมาณ4 โมงครับ
อาจารย์เบียร์มาประเทศอะไรเหรอครับ
ประเทศไทยนี่แหละครับ
เอ้ยไม่ใช่จังหวัดอะไร
<laughs>
จังหวัดอะไร
หนองจอกกรุงเทพ
หนองจอก
หนองจอกกรุงเทพ รู้จักหนองจอกไหม
ไม่รู้ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไร
เป็นคนจังหวัดนี้แหละครับนครราชสีมา
อ๋อจังหวัดนี้เลยอ๋อ
ปิดไลฟ์ก่อนปิดไลฟ์ก่อนปิดไลฟ์ก่อน
จ้าสวัสดีจ้าสาธุอนุโมทนาจ้าจ้าสวัสดีจ้าเออ
เดี๋ยวต้องปิดไลฟ์ก่อนครับ จะไปได้บ้าง